น้ำไหน น้องคะห้องน้ำอยู่ไหนคะ ชั้นสองอ่ะลงไปชั้นมั้ง นี่ไงเอาไปย่าง ดีนะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
ก็จะกินนี่ไง อ่ะย่านั่งนั่ง จ้า จะเอาอะไรมั่ง
สั่งไว้ว่า
ไม่รู้ไงฝนกินในนี้ ค่ะ ยายอยากนั่ง ต้องนั่งกันร้ายนะ แต่ฟ้าเยอะอยู่นะ
หืม
จะนั่งแบบเรียงอย่างนั้นไง
อืม
แต่เดี๋ยวกับข้าวอ๋อกินเป็นถ้วยๆไปเนาะ